เอาเลยไหม ครับเดี๋ยว ครูเป็นประธานเอง นะครับ ดังนั้นเรียนคุณครูเป็นประธานจุด ธูปเทียน นะครับ แล้วนักเรียนพนมมือขึ้นครับ มีไฟไหมตรงนั้น ครับ คุณแดงขึ้นไปเอา หนังสือที่หน้าพระสวดมนต์ ผู้นำนักเรียน ออกมาข้างหน้า มานำไหว้พระ รับศีล นะครับใครเป็นหัวหน้าเนี่ย ฮะ มีไหม ใครไหมใครเป็นหัวหน้ามาเอา หัวชัวที่หลวงพ่อมา เอาหัวชัวที่หลวงพ่อนำแล้วว่าดังๆนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวันตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สังฆังนะมามิ มะยังพันเต เวสุงเวสุงรักขณตายะ ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยังปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทันเย นั่งพับเพียบลง เดี๋ยว ขอ กราบนมัสการ พระอาจารย์กฎ พระครูที่ สอนนักเรียน นะครับและเจริญพรไปยัง คณะ ครูอาจารย์ และนักเรียนทุกคน นะครับวันนี้ คณะ